โอ้อย่างนัก เออ แต่ว่าน้ำเหลือ เยอะแยะมากมาย สวัสดีครับ ชวินยองนะครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ เพราะว่า ต้องดูแลแม่นะครับที่ห่างหายไป แม่ป่วยไม่ค่อยสบายนะครับ ซึ่งตอนนี้ ท่านไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์แล้วนะครับ คนอยู่ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ชวินมาส่องแมงนุนนะครับ หากินยามค่ำคืนต่อไป ชีวิตต้องสู้นะครับ นี่นะครับ แมงจีนูน เยอะเลยนะครับ อยู่ตามใบไม้เพราะว่าฝนตกมานะครับ ฝนตกมาสองหาใหญ่ มีลูกเห็บตัว แมงก็เลยออกนะครับ นะครับตัวใหญ่นั่นนะครับ เอาไปคั่วครับเอาไปคั่ว ตามลุ้นกันไปนะครับ ว่าจะได้เยอะไหม เก็บไปนะครับทีละตัวสองตัว นี่นะครับ เยอะเลยอยู่ข้างบน ตึงกันนี่ ได้อยู่ได้อยู่ กลางคืนนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ นะครับ สองตัวเลย ติดตามต้นไม้นะครับออกมากินยอดอ่อน กำลังผสมพันธุ์กัน นี่นะครับ เก็บไปเลย ครับ แมงจีนูน ใส่กระป๋องไว้ เยอะเลยนะครับ โอ้ตกไปแล้ว สองตัวสามตัว เยอะมาก เหมือนเป็นมือใหม่เลย หัดถ่ายคลิป ห่างหายไปนาน ครับตามลุ้นไปนะครับ แมงจีนูน เดี๋ยวที่สูงๆนี่ชวินจะเอาไม้สอยเอานะครับ โอ้เยอะแยะเลย ดู เออ นักขนาด ดูนะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์ อีกอย่างหนึ่ง แบบนี้นะครับ อันนี้ชวินสอยมาเมื่อกี้นี้ ถุงพลาสติก ใส่กระบอกมาติดไม้ หมุนทั่วไปนะครับ นี่ก็สอยแบบนี้ มันก็จะตกลงมา บางตัวก็ขาเหนียว ไม่ยอมตกไม้ง่าย ลงกะลงมากะ เออ ลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าใช้มือเดียว อีกมือถือกล้อง ตรงนี้ ภาพก็ไม่ค่อยชัด เดี๋ยวชวิน สอยไปก่อนนะครับเก็บไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าอยู่เตี้ยๆต่ำๆค่อยเอามือหยิบเอานะครับ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเก็บไป โอ้ เยอะแยะเลย นี่ ยุบยับยุบยับ ใส่กระป๋องไว้ก่อน อย่าตกไปไหน อย่าตกอย่าตก เออ เก็บไปทีละตัว เก็บก่อน โอ้ นักเตะนักว่า เห็นไหมครับ อ้าวยังนัก อ๋อ ย้อยไป โอ้ เยอะแยะ เก็บไปก่อนเนอะ เก็บไปทีละตัวละตัว เยอะแยะเยอะแยะ ตัวที่อยู่สูงสูงเดี๋ยวเอาไม้สอยเอานะครับ นี่ครับ พอได้คั่วครับพอได้คั่ว ส่องไปเรื่อยๆนะครับ โอ้อย่างหนัก เออ แต่ว่าน้ำเหลือ เยอะแยะมากมาย เก็บก่อนนะครับ ดู เอาละ เออแต่ว่าน้ำเหลือ ปาด เอาเข้าไป ตกก็มี ดู เอาละ ลูกในไม้น้ำเหลือ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เอา เยอะแยะมากมาย นักขนาด โอ้ คืนนี้น่าจะได้เยอะนะครับ คั่วครับคั่ว คั่วพริกครับคั่วพริก โอ้แต่ว่าน้ำเหลือ ยังนัก ยังโอดเลย สุดยอด เดี๋ยวชวินเก็บก่อนนะครับเพราะมันเยอะ ค่อยๆเก็บนะครับ อันที่ตกก็ตกไป เอา นี่คือดีนี่ ปิดกล่องก่อนบอ ปิดกล่องก่อนบอ นี่ค่อยๆเก็บไป ค่อยๆเก็บไป มือเดียวนั้นต่างหากนะ เหมือนพวงองุ่นเลยเว้ย เหมือนพวงองุ่นเลยเว้ย ทำไมก็ดีเก็บ ดู เออ เอาละบินละแตกละ เอาก้อยๆก้อยๆต้นหนึ่งหรือยังต้นหนึ่งเอา โอ้อย่างมัน เสียงในฟิล์มนะครับ ดู เหรอ โอ้เสียงรถก็ดัง หมายไม่ลับนะครับ อยู่ใกล้ถนน ชวินปิดกล้องไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวชวินเก็บดีกว่า เพราะว่าถือกล้อง ไปด้วยเก็บไปด้วย มันลำบากนะครับ สรุปผลงานท้ายคลิปนะครับ คืนนี้นะครับ กับการส่องแมงอีนูน บ้านชวินห้องแมงนุ่นนะครับ พอได้อยู่นะครับ น่าจะถึงหนึ่งกิโล นี่อีกนิดหน่อย อันนี้ใช้มือเก็บนะครับ แล้วก็อันนี้ ใช้ไม้สอยนะครับ กระป๋อง ถุงพลาสติกถุงใหญ่มัดติด ไว้นะครับ แล้วก็สอยๆเอา เดี๋ยวชวินจะเทใส่ในถังน้ำนี้นะครับ ว่าจะได้เยอะไหม สนุกครับ ร้อนครับ แมงก็เยอะ มือเดียว มือเดียว เอา ตกปะเนี่ย ความตกไหม นี่นะครับ เดี๋ยวจะเทใส่ในนี้ ง่วน ดูสิ เยอะแยะเลย โอ้จะบินจะบิน ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อน นี่นะครับ แมงจีนูน เยอะเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เด็ดปีกนะครับ เอาคั่วครับ ที่เหลือก็ไว้ขายนะครับ ตอนนี้กิโลหนึ่งก็น่าจะอยู่สักประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ สามร้อย หรือกว่านั้นนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนะครับ ฝากติดตาม ฝากกด ซับสไครบ์ ให้ชวินด้วยนะครับ ห่างหายไปนานเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ